ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เหล่าอรหันต์ เทวดา พรหม และโพธิสัตว์มากมาย ท่ามกลางแสงแห่งธรรมะที่แผ่ไพศาล พระองค์ถามขึ้นว่า ธรรมะที่แท้ ไม่มีคำพูด ไม่มีตัวอักษร ไม่มีการอธิบายใดๆ คืออะไร ทั้งทวยเทพนิ่งเงียบ พระโมคคัลลานะหลับตานิ่ง พระสารีบุตรก้มกราบ แม้แต่พระพรหมยังไม่กล้าตอบ ทันใดนั้น พระโพธิสัตว์มัญชุศรีปรากฏกาย แสงแห่งปัญญาเปล่งออกจากองค์พระโพธิสัตว์ ท่านไม่กล่าวคำใด แต่เพียงหัวเราะเบาๆ จากนั้นชี้ไปที่แสงอาทิตย์ที่สะท้อนผิวน้ำ พระพุทธเจ้าทรงยิ้ม และตรัสว่า มัญชุศรีได้เห็นธรรมะที่แท้จริง เพราะปัญญาที่แท้ ไม่อธิบาย ไม่แปลความ ไม่ตีความ แต่มองตรงไปยังสิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่กลัวความว่างใด